ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming กันอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวอัปเดตเกี่ยวกับตัว Diablo นะครับผม Diablo เนี่ย ตอนนี้เขาอัปเดตเข้า PC Game Pass แล้วนะครับผมสำหรับใครที่รอคอยอยู่ก็นี่ครับผมเข้ามาแล้ว Diablo 4 Welcome to Hell ถามว่าดียังไงก็ใครที่รออยู่ครับผมสามารถไปเล่นได้เลยใน PC Game Pass ซึ่งมันอยู่ที่ราคาแค่เดือนละ 99 บาทครับผมหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ไม่เคยสมัครอะไรก็จะสมัครแค่ 29 บาท ครึ่งเดือน หลังจาก 29 บาทก็จะไปต่อไปเป็นเดือนละ 99 เนาะผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับ เกม Diablo เนาะเพราะว่ามันราคาแพง ถึงตอนนี้มันจะลดราคาก็เถอะผมไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้น่าจะมีลดราคาครับผมแต่อาจจะ 50% 40% 50% ประมาณนี้เนาะแต่ว่า ให้คุณคิดดูว่าอย่างพวกผมเนี่ยซื้อมาราคาเต็มครับผม 2,000 กว่า 3,000 กว่านะแต่ตอนนี้คุณสามารถมาเล่นได้ในราคาแค่ เดือนละ 99 บาท อย่าไปติดใจตรงที่ว่ามันต้องจ่ายรายเดือนอะไรอย่างงี้นะผมบอกเลยว่า เล่น 2 เดือนอย่างมาก 2 เดือนก็คุ้มแล้วครับผมเพราะว่า 2 เดือน 200 เทียบกับอย่างตัวผมที่ซื้อ 2,000 กว่าอย่างเงี้ย คุณคุ้มมากครับผม ผมซื้อ 2,000 กว่าผมก็ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นผมก็เล่น2เดือน 3 เดือนอย่างงี้ครับผม ก็เสีย 99 บาทพอเล่นจบปุ๊บหรือว่าเล่นจนเบื่อแล้วเงี้ยคุณก็ไปยกเลิกการสมัครสมาชิกได้ทุกเมื่อ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า PC Game Pass มีอะไรให้อีกบ้าง PC Game Pass ตอนนี้ ที่น่าสนใจนะครับผมก็จะมี ไหนนะ Coral Island นี่ก็สนุกครับผมยังไม่เคยเล่นนะแต่ผมดู YouTube สนุกดี Far Cry 6ครับผม นี่พันกว่า Far Cry 6,000 กว่าครับผมแล้วก็ State of the Decay นี่สนุกดีMonster Hunter Rise ปึ๊บHumankind ครับผม Vampire Survivor เนาะอันนี้เป็น roguelite เล่นขำๆสนุกสนุกFootball Manager ครับผม 2024 คือพวกนี้อ่ะ ถ้าคุณไปซื้อผมบอกเลยว่าคุณเสียเงินเยอะมากนะถ้าคุณซื้อแบบผม <laughs> No Man's Sky ครับผม Sea of Thieves Jurassic World Evolution 2 เป็นเกมแนวสร้างสวนสนุกที่มีไดโนเสาร์นะสร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์ Farming Simulator ตัวนี้มันลึกไปครับผมเล่นยากเกินไป <laughs> แนวคนชอบSimulator การทำฟาร์มการอะไรแต่มันสมจริงเกินไปแล้วมันทำให้มันยากเกิน Wasteland 2 นี่ เก่าละ ข้ามไป นี่ตัวนี้สนุกนะครับผมก็ Middle Earth Shadow War เป็นเกี่ยวกับพวกไอ้หนัง Lord of the Ring อ่ะ มีอะไรอีก Trending ตอนนี้ พวกนี้ไม่มีอะไรนะ Stardew นี่รถแข่ง เพิ่ม Wild Heart ตัวนี้เป็นเกมก๊อป Monster Hunter ครับผม ของทาง EA เขา Battlefield ครับผมThe Sim The Sim นี่เขาแจกฟรีอยู่แล้วมั้ง เนาะ แล้วก็ดูสิมีอะไรอีก ไปดูที่น่าสนใจน่าสนใจ มี City Skyline ไม่รู้ออกไปหรือยังครับ มี Power Power นี่เป็น Relax Game หรอวะ Relax ตรงไหน มันคุ้มครับผม ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ เล่นเล่นน้อย สมมติว่าคนเล่นน้อยจะคุ้มมาก คนที่เล่นน้อยจะคุ้มมาก เพราะว่าสมมติว่าคุณไปซื้อเกมเกมหนึ่งพันกว่า 2,000เงี้ย แต่มันไม่ค่อยมีเวลาเล่นอ่ะ ก็จะดองอยู่งั้นแหละ แต่คนเล่นมากจะคุ้มกว่า <laughs> สมมติคนเล่นมากอย่างผมเล่นเกมเยอะอะไรเงี้ย ซื้อเกมแบบว่าเต็ม Steam ไปหมด เดี๋ยวผมให้ดูเลย ซื้อเกมเต็ม Steam ไปหมดครับผม ดูดิ ซื้อเกมแบบเต็ม Steam ไปหมดเลย แบบว่าหลายเสียไปเยอะ แต่ถ้าคุณมาเช่าตัวนี้มันเสียแค่ 99 บาทครับผม แล้วก็หาเลือกเล่นเกมได้เลย เลือกเล่นเกมได้ทุกเกมในนี้เลยครับผมเนาะ แค่ 99 บาทเอง เอาง่ายแค่ Diablo 4 คุณก็คุ้มแหละสำหรับคอเกมแนว ARPG Action RPG เนาะ นะครับมาดูกันที่ Diablo 4 ผมเราจบกันที่ PC Game Pass ไปแล้ว 99 บาทไปหาสมัครเองครับผม ค้นหา Google PC Game Pass ส่วนใครที่มีอยู่แล้วเคยเล่นอยู่แล้วลองไปต่อสมาชิกแล้วมาเล่น Diablo ดูนะ กลับมาที่ Diablo ครับ ตอนนี้เขาจะอยู่ที่ Season 3 Season of The Construct เป็นแนว robot อะไรไม่รู้อะผมไม่ได้เล่นนะผมซีซั่นนี้เนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเวลาคุณสร้างตัว กด สร้างตัวปึ๊บ สมมติว่าเราจะเล่น barbarian ปึ๊บ ชอบไอ้ตัวนั้นเว้ยเดี๋ยววะ นี่อยู่ตัวนี้เด็ด สมมติว่ามาปุ๊บ มันจะอยู่นี่ครับผมซีซั่น3เห็นไหมซีซั่น3 hardcore อย่าไปติ๊ก เพราะว่า ตายแล้วมันตายเลยนะครับผม ตายแล้วต้องมาสร้างตัวใหม่เล่นอย่างเดียวนะ skip campaign ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่คุณจะไม่มีเนาะ เพราะว่ามันจะต้องเล่นจบก่อนรอบหนึ่ง เล่นจบก่อนตัวละครนึงวันนี้ที่มาสร้างตัวใหม่มันก็จะมีครับผม คือเราไม่ต้องเล่นแคมเปญซ้ำละ ใส่ชื่อ นะ ใส่เลขไม่ได้เหรอ โอเค กด start ครับผม พอกด start ปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เลือกครับผม ด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือ seasonal ครับ eternal นะ seasonal คืออะไร seasonal คือ เป็น season หนึ่งครับผม season หนึ่งประมาณ 3 เดือนนะ คอนเทนต์มันจะใหม่กว่า สดกว่า มีอะไรใหม่ๆ มากมายในซีซั่น ส่วน Eternal คือเซิร์ฟเวอร์หลัก เซิร์ฟเวอร์หลักหมายถึงว่า เวลาแต่ละซีซั่นมันจบเนี่ย ตัวละครเนี่ยมันจะถูก move เข้า Eternal ครับผม หรือว่าคอนเทนต์บางอย่างที่มีอัปเดตใหม่ที่ไม่ใช่คอนเทนต์ของซีซั่นจะถูก move เข้า Eternal เหมือนกัน คือต้องรอ คนเล่นซีซั่นเล่นก่อนอ่ะ แล้วซีซั่นปัญหาคืออะไรซีซั่นปัญหาคือ เวลาซีซั่นใหม่มา เวลาซีซั่นใหม่มามันจะรีเซ็ตครับผม สมมติว่าอย่างผมอ่ะ เนี่ยสมมติว่าผมจะเล่นตัวเนี้ยผมกดซีซั่นไปปุ๊บเนี่ยคือผมต้องเล่นตัวใหม่นะ ผมไม่มีตัวที่อยู่ในซีซั่นน่ะซีซั่น3นี้เลย ตัวเก่าที่ผมเล่นเลเวล100เลเวล100เลเวล100ตอนนี้มันถูกย้ายเข้า Eternal Realm หมดละ ทำให้ถ้าผมจะเล่นคอนเทนต์ใหม่ที่ซีซั่น3เนี่ย ผมจะต้อง สร้างตัวละครใหม่เพื่อมาเล่นนั่นเองครับผมพอเลือกซีซั่นเสร็จแล้วตรงนี้เป็น World Tier ครับผม ก็จะเป็นตามนี้เลย ผู้เล่นใหม่จ๋าๆเลยอาจจะเลือก World Tier 1ไป ส่วนผู้เล่นเก่าหรือพอรู้จักเคยเล่นเกมแนวนี้มาบ้างก็เลือก World Tier 2ครับผมเพราะว่า มันมี monster ได้ EXP 20% เพิ่มขึ้นได้ทองเพิ่มขึ้น แล้วก็ไอเทมเพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่งมัน monster มันไม่ได้ยากขนาดนั้น สามารถเล่น World Tier 2ไปได้เลยนะก็กดสตาร์ทไป นี่คือการเล่นสร้างตัวละคร ตอนนี้ก็อาจจะมีคิวบ้างนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเพิ่งเข้า Game Pass เนาะทำให้คนเริ่มมาเล่นเยอะกัน อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยววันที่ 2 เขาจะมีเปิดเซิร์ฟ test ของซีซั่น4ซึ่ง รีวิวจากคนเป็นผู้เล่นเก่านะผมบอกเลยว่าซีซั่น4เขา กำลังจัดเต็มเข้าหลงกำลังพยายามดิ้นรนศพกระตุกเพื่อที่จะกลับคือฟื้นขึ้นมา เพราะว่า เริ่มเก่าๆมาซีซั่น1 2 3เนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไร มันไม่ค่อยมีอะไรทำให้มัน โดนด่ากันเยอะ แล้วก็คนย้ายไปเล่นเกมอื่นกันเยอะ แล้วก็โดน ร้านอีปอกตีเข้าไปครับผมตอนนี้ ทำให้ซบเซาไปเลยสำหรับตัว Diablo แต่มันเป็นเพราะตัวเขาเองครับผม มันไม่รู้จะพูดไง มันเล่นแป๊บเดียวมันเบื่อละผมบอกเลย เรียบร้อยอะไรไม่รู้ เซิร์ฟไม่ดีครับผมตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาเพราะว่า คนน่าจะเริ่มเข้ามาเยอะจากตัว PC Game Pass นั่นแหละนะมีคิวเนี่ย แต่ก่อนแทบล้างไปแล้วผมว่า เมื่อไหร่เราจะได้เข้าครับเนี่ย มาแล้วครับผมซีซั่น3นะผมไม่เคยเล่นนะครับผม
Sanctuary was never meant for humankind.
จำไม่ได้แหละเพราะผมไม่ได้เล่นซีซั่น3ผมก็เลย ไม่ดูพวก
It was forged as a refuge from the war between the high heavens and the burning hells.
patch พวกอะไร มันเลยนะ นี่เรากด skip เลย บนอะไรวะ เดี๋ยวจะได้ดู gameplay กันนิดหน่อย นี่
I should find a better shelter before I freeze.
Diablo ผมบอกเลยว่าถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ เอ้ยใครที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะผม คนที่ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ Diablo เป็นจุดที่ง่ายที่สุดสำหรับการ เริ่มต้น Diablo จะง่ายสุดครับผมลองมาจะเป็นLast Epoch เนาะ ที่ราคา600กว่าบาทแล้วก็ ต่อไปจะเป็น Path of Exile สำหรับคนที่ พร้อมที่จะทำการศึกษาขั้นสูง แต่ก็มันก็จะมีจุดด้อย Path of Exile เป็นเกมฟรีครับผมแล้วก็เขาตอนนี้เขาเพิ่งเปิดลีกใหม่มาเมื่อวานนี้แหละมั้ง แต่มันก็มีจุดด้อยตรง Path of Exile คุณจะต้องใช้การศึกษาเยอะหน่อยแล้วก็มันเป็นเกมเก่า นั่นแหละครับ
Another abandoned town.
ใครที่อยากลองเข้ามาใน วงการ ฟาร์มของ <laughs> วงการฟาร์มของวงการทำบิว
He's a wild one.
เล่นฟาร์มของเล่นทำ build หา item เอา option ดีๆมาทำ build ตัวละครอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้มาเริ่มที่ Diablo นะผม เพราะว่าตอนนี้มันเข้าถึงได้ทุกคนละมัน99 บาทไง
Explain.
แต่ก่อนมันแพงเนาะแต่ก่อนมัน 2,000 กว่า 3,000 2,000 กว่าอย่างเงี้ย ทำให้ผู้เล่นก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่มีแต่แฟนเกมจริงๆที่เขาซื้อกัน แต่ตอนนี้มันเปิดแล้วครับผมมัน 99 บาทเข้า PC Game Pass เฉย ลุงงี้กูไม่ซื้อดีกว่าแหม
Even a holy man like him was driven mad.
ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับผมสำหรับผมคุ้มนะเพราะว่าผมซื้อแล้วผมเล่นเยอะ แต่บางคนเขาซื้อเขาไม่ค่อยมีเวลาเล่นมันก็ไม่คุ้มอ่ะ
Could you protect
สำหรับราคา 2-3 พัน เลเวล 2อ่ะ เนี่ยผมมี skill point เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าครับผมแล้วก็ ผมเป็นผู้เล่นเก่าทำให้มันมี สิ่งที่ตามมาจากตัวละครเก่า โควต้าไหม อัพบัวจำไม่ได้ครับผม ก็โควต้า อัพเพเปอร์ โอเค เนี่ยผมเป็นผู้เล่นเก่าเนาะ ถามว่าผมเอาแต้ม skill มาจากไหนผมเอามาจากตัวเก่าครับผมเพราะว่าเขามีระบบที่ กดอะไรนะกด เขามีระบบนี้ครับ เป็นระบบที่ เราจะได้ของรางวัลเวลาที่เราทำกิจกรรมต่างๆในเกม ซึ่ง มันอัปเดตมาใหม่ ทำให้มันโอนย้ายไปตัวใหม่ให้ด้วย เพราะว่าโดนด่าครับผม ไม่งั้นเรามาเล่นตัวใหม่เราต้องไปคอยเก็บ map เก็บ monster เก็บอะไร ซ้ำๆอย่างนี้นะ
Don't have enough fury.
ทำไมผมถึงใช้ HOTA ไม่ได้โอ้ อ๋อ mana มันหมดด้วย นี่ผมวิ่งตามกวางทำไมกวางนี่ไม่ใช่ <laughs> mana หมด ก็เลยใช้ไม่ได้ Barbarian ครับผมทุกตัวแรกๆมันจะเงอะๆง่ายๆอย่างนี้แหละแต่เดี๋ยวมันจะเก่งเองครับผม เนื่องจาก item หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่มเข้ามา อะไรวะก็ให้กูเข้ามาในนี้ไม่ใช่หรอวะ เนี่ย นี่ ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Diablo เดี๋ยวเราไปดู ตัวละครตัวอื่นกันแต่ว่าตัวอื่นมันไม่ได้อยู่ในซีซั่นนะตัวอื่นผมโดนย้ายไปแล้ว สมมติว่าเราจะไปดูที่ อันนี้อะไร นี่ Rogue ครับผมแล้วก็อันนี้เป็น Druid นะ ส่วนตัวนี้เป็น Necromancer Barbarian ครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Sorcerer ผมเล่นมาครบหมดแล้ว Barbarian นี่สายอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปลองไปดู Barbarian นะตอนนี้โดนย้ายเข้า Eternal Realm แล้ว Barbarian นี่ผมเล่น season 2สิ่งที่ต้องรู้อ่ะก็คือว่าถ้าคุณเล่น season มันจะ reset มันไม่ได้ reset มันไม่ได้ลบหายไปนะผมแค่ มัน แค่มันโดนย้ายไปอีกเซิร์ฟหนึ่งเวลา season ใหม่มาเราก็จะต้อง เล่นใหม่ ตัวเก่าไม่ได้ลบแค่ season ใหม่มาคุณจะไม่มีตัวเก่าให้เล่นอย่างนี้ครับผมอย่างนี้มากกว่าจะได้ไม่งง นี่อันนี้คืออีเวนต์ครับผมมันมีวงสีกลมๆนี่คืออีเวนต์
I must wait.
มานานหมดอ่ะมันทำไง อ๋อตัวนี้ Barbarian เขาจะต้องตีครับผมเพื่อ regen mana มา
I'm out of fury. I'm not ready yet.
ตัวผมอยู่ไหนอะทำไมผมกากจังวะ อ๋อไม่ได้ buff ครับผม ต้องตีสายใยมาก่อน นี่ขึ้น300,000นะผม damage โอ้โห เมจโหดจัดว่ะ เดี๋ยว season 4ผมเล่น barbarian ดีกว่า คิดถึง
I must wait.
มันฆ่าไม่ได้นะมันมีไอ้สายใยอยู่ เดี๋ยวเราฆ่าสายใยก่อน นี่
I'm not ready yet.
โอ้
I must wait.
แปด ผมไม่ได้เปลี่ยนปุ่มผมกดไม่ถนัดเลยมันเนี่ยเป็นเลข2นะ อันนั้นมันเป็นปุ่มสำหรับ
I must wait.
Sorcerer เนาะรอบก่อนผมเป็น Sorcerer บัตรเซตปุ่มไม่เหมือนกัน หรือว่าใช้มาโครด้วย ทำไมผมสู้ตัวนี้นานจังเลยเนี่ย โอ้โห มา มา แล้วนะโมโหนะ
I must wait.
โมโหนะ สู้อีเวนต์เสร็จเราก็จะมีกล้องสมบัตินะ ไหนนี่ของตก เนี่ยผมชอบ Diablo ตรงที่ นี่แบบเนี่ยดิ item อะ item มันใช้1ช่องเห็นไหมมันใช้1ช่องนะ เป็นเกมอื่นมันแบบว่าเป็นของใหญ่ๆเงี้ยมันจะใช้4ช่องใช้6ช่องอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้เขาใช้แค่1ช่อง ดูไว้ดูไว้ นี่เป็นข้อดีของ Diablo นี่อะไรผู้ใส่อะไรเงี้ยสายโฮต้า โฮต้าครับ อ๋อตัวเนี้ยผมเป็นตัวที่ผมฆ่าลิลิตได้นะ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็อย่าลืมไปสมัครสมาชิกแล้วมาเล่น Diablo กันครับผมสนุกมากผมบอกเลยมันคุ้มอ่ะ99 บาทเนาะหรือว่าผู้เล่นใหม่ก็29 บาทไป ลองไปจัดมาดูครับผมสำหรับ หรือว่าคนที่ ถ้าคนที่สนใจ Last Epoch นะ ผมจะแนะนำว่าคนที่สนใจ Last Epoch แต่ว่าไม่เคยเล่นเกม แนว ARPG แบบนี้นะผมแนะนำว่าให้มาเล่น Diablo ก่อนครับผมเพราะว่ามันเสียเงินน้อยกว่า ก็ลองมาเล่น Diablo ดูครับผมก็คลิปนี้เท่านี้ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ